รุ่นนี้กำลังงามครับพี่น้องต้องการอยากเห็นงัวงามล่องแวะเข้ามาเบิ่งเด้อนะครับนี่แหละทั้งนาขอนาเลี้ยงเห็นบ่
ครับ
อนุญาตคุณพ่อเพิ่น
อันนี้กล้วย
คุ้ยมีบ่ล่ะพ่อคุ้ยมีจักตัว
กล้วยกล้วยสามครับ
คุ้ยสามงาม
กล้วยงาม
คุ้ยงาม
กล้วยที่เขาไปปวดได้ไว้นี่แหล้ว
ติพุ่นน่ะคุณพ่อเพิ่นยังสิมีคุ้ยรุ่นนี้เขาประกวดเดี๋ยวจังสินำไปเบิ่งคุ้ยเพิ่นจังหน่อย นะครับเพิ่นเอาไว้ในคอกอย่างดี นะครับงัวรุ่นนี้เฮาก็มีห้าตัว ก็สิขยายคอกออกไป
อ่าสนใจมาเลยมาเบิ่ง
เอ่อเบิ่งได้
อ่า
มาเบิ่งได้
เยี่ยมไว้
คุณพ่อเพิ่นเลี้ยงตอนนี้กำลังเหลื่อมขึ้นดิ
ครับครับมาจะจอยดิ
มาจอยๆ
ครับมาจะจอยผมเบิ่งมามันขึ้นเหลี่ยมไว้เสียหัวตัวนี้นี่ก็กินเป็นตามคาบมันเนาะ
เออ เออ คันกินตามคาบมีหญ้ามักน้ำ
ครับ ครับ
หญ้ามักน้ำเออเฟื่องน้ำ
เปี้ยงน้ำ เพอเพอกับเพอเพอกับไปตัดหญ้าเนี่ยเปียมาให้กินน้ำ
เออหญ้าสด
ตัวละตัวละหอบ
เออ
เออพ่อได้ยาท้องจังไง
นั่น นั่นละเอออันนี้คือขันเฮาหาบ่ทันกับตัวนี้เสริมไป
เออ ครับครับครับตัวนี้หาว่าท่านตัวนี้
เออกินดีตัวล่ะ
ครับกินดี
สังเกตเบิ่งมารู้สึกว่าสีเหลื่อมขึ้นอยู่
ครับเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
เออนั่น นั่นละ ครับคุณพ่อเพิ่น
เป็นหลังสีปูปูอยู่ไหม
อันนั้น
ซ่อมมึงไหม
ครับ
โอ้
ดีดีดี
หน่วยมันสีได้
เออคุณพ่อซื้อหยังเกาะ
พอไงเข้วะบ้านนาเลี้ยง
พ่อใหญ่เคน่ะเลี้ยงอันนั้นละพี่น้องเบิ่งช่อง
ครับครับ
YouTube บ่าวหน่วยการเกษตรก็
อ่า เบิ่งกล้วยกับพอไงเข้กล้วยงามบางทีแล้ว
ติดตามได้ พ่อใหญ่เคคุ้ยงาม <laughs> เคคุ้ยงาม
<laughs> มันถึงออกไปเบิดแล้วล่ะ
เอ่อเดี๋ยวสิไปเบิ่งคุ้ยน้ำเพิ่นบัดนี้ครับ
ถึงมือนี่ อ่า